เคลื่อนย้ายสะดวกครับ เคลื่อนย้ายสะดวกครับ โอ้โห เคลื่อนย้ายสะดวกครับ เรียบร้อยครับ ว้าวสุดยอดครับ แอร์บัส djkai SuphanBuri ต้องแบบนี้ครับ เฮ้ยอย่าให้เครื่องดับนะอายเขา อย่าให้เครื่องดับอายเขา
ปล่อยไปอย่างนี้จะลงเดิน
ระดับก็ดันน่ะ อีกหน่อยนึง พอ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  ครับก็จะมีสาย control ครับ3 เมตรครึ่ง แล้วก็มีสายน้ำกลับครับ สายดูดสายพ่น นี่ครับ ความกว้างเนี่ยครับ กว้างเมตรยาวเมตรครับ นะครับกว้างเมตรยาวเมตรครับ ยกให้พ้นยางหน่อยหนึ่ง ดันให้สุด ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิดแน่โอเคพอแล้ว ไปได้ ไปครับไปทดสอบกันต่อครับ ตัวนี้นะครับไปทดสอบกันต่อครับ ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เร่งเครื่อง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง อันนี้ปรับไม่เท่ากันนะฮะขึ้นไปนู่นแล้ว นะครับ แอร์บัส djkai SuphanBuri ขึ้นยอดไปนู่นแล้วครับขึ้นยอดไปนู่นเลย ไม่มั่นใจว่ามองเห็นชัดหรือเปล่านะ ดูการกระจายตัวของละอองครับ นี่ฮะกระจายตัวของละอองครับดูมาไกลมากครับ นี่ครับ7 เมตรนะฮะโอ้โหสูงครับ ครับมองเห็นหรือเปล่าครับนู่นนะ ขึ้นยอดไปนู่นครับ แอร์บัส djkai SuphanBuri ครับ ให้ปิดสายขวา ซ้ายขวา ปิดซ้ายขวา นี่ครับปิดซ้าย ปิดขวา แล้วก็ปิดตัวบนครับ นี่ครับปิดได้ฮะ เปิดซ้าย นี่ครับ เปิดกลาง เปิดข้างนี่ครับ โอ้โหกระจายตัวดีครับเนี่ยครับ แล้วดูว่ามันมาไกลขนาดไหนครับดู เห็นไหมนี่ครับกระจายตัวดีมากครับเข้ามานี่ฮะ ทะลุเลยนะครับเนี่ยฮะ มันต้องส่องกระแดดครับมันถึงจะมองเห็นนะฮะบางครั้งมันมองไม่เห็นละอองนะครับ โอ้ย ดับได้ โอเคนะครับ081ครับ943 9859